เกมคู่ระหว่างคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาชิมะแอนเลอร์ เอาครับเคลียร์บอลนะครับเป็น
ดูดิครับไม่ปล่อยเลยครับ โอ้
สัญญาณมาอีเอนากาลูกนี้ยิงโอ้โห กล้ายิงเลย <laughs> ลูกนี้
เล็งไปแล้วครับดูอีกครั้งครับความนิ่งของอินากะโอ้ยิงโอ้โหไม่ต้องเซฟ
บอลของคาชิมะไหลเข้ามาทำชิ่งกันยังได้อยู่ หาจังหวะเปิดเข้ามาโดนสกัดได้ บอลตกมาเก็บได้เดียโก้โอ้โห บอลข้ามคานแบบไม่มีลุ้นเลยครับ มาดูครับวากิซากะ เลือกเปิดยัดเข้าไปอ้าวโอ้โห 2-0 เลยครับ กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปแล้วลูกนี้นี่โอ้โหบอลมันผ่านไปหมด
โอ้โหนี่
เสียบเสาเฉยเลยที่2ประตู
แล้วดูครับนี่ครับสุดท้ายเนี่ยบอลไม่ฉลับใครครับ ผู้เล่นคาชิม่าเนี่ยไปเตะวืดนะครับลูกนี้เตะไม่โดนครับ
คือ ใช่ ก็เลยกลายเป็นว่าทำลายสมาธิบอลออกมาทางด้านซ้ายฮิโรเซะ กลับมาฮิกุจิเปิดเข้ามาแล้วโอ้โหเอาแล้วครับ1-2ครับคาชิมะแอนเลอร์ได้ประตูตีไข่แตกนะครับ
โอ้โหเป็นทางฝั่งฮายาโตะนากามะนะครับมงเช็ดเข้าเสาสองไปเลยครับ
มาเข้าทางฮิกุจิลองซ้ายลูกนี้โอ้ทันนบปะไปได้ครับ
โอ้โหเอาครับ โมเมนตัมเวีย
เท้าซ้ายเปิดโด่งๆลึกมาแล้วได้มงมาแต่ว่าบอลมันหลุดไปครับเจเซล
ถือว่าทำได้สวยครับแต่ไม่ตรงกรอบ
ไปยังได้อยู่ครับอยู่ที่ฮิโรเซะ มิซาโอเปิดมาลูกนี้ได้มง บอลมันไม่ตรงขอบครับจังหวะมงของทางบูเอโน
เอาชนะคาชิมะแอตเลอร์2-1ครับ